นีโม่ จิรัฏฐ์ลูกรักพระเจ้าของจริง ล่าสุดหนุ่มนีโม่ จิรัฏฐ์ได้ถ่ายคลิปวิดีโอของตัวเองในรถสุดหรูอย่างรถ BMW สีเขียว สุดแสบตา ซึ่งแน่นอนค่ะว่าภายในก็มีสีเขียว ให้ทุกคนเห็นได้ชัดว่ารถคันนี้เป็นรถของหนุ่มนีโม่อย่างแน่นอน โดยหนุ่มนีโม่เองก็ได้ถ่ายคลิปขณะอยู่บนรถพร้อมกับจับหัว และทำหน้านิ่งๆ แต่ดูหล่อเท่สะท้านใจแฟนคลับอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ไม่รู้ว่างานนี้หนุ่มนีโม่ปวดหัวหรืออะไรกัน แต่ถ้าปวดหัวและอยากได้รับการ entertain ก็สามารถมาเจอกับพี่สาวคนสวยอย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้เลยนะคะ เพราะสาวเบสเองก็กำลังรอให้หนุ่มนีโม่ว่าง จะได้มาไลฟ์คู่กัน ตามที่สัญญากับแฟนคลับไปนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าสาวเบสจะต้องดึงหนุ่มนีโม่ไปไลฟ์ด้วยกันได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้แฟนคลับก็จิ้นสาวเบสกับหนุ่มนีโม่มากๆ จนทำให้ทุกแพลตฟอร์มของสาวเบสจะต้องมีชื่อหนุ่มนีโม่คอมเมนต์อยู่ทุกครั้งนั่นเองค่ะ ซึ่งในคลิปของหนุ่มนีโม่เองก็มีแฟนคลับพูดถึงสาวเบสเช่นเดียวกันอาทิ น้องนีโม่ของพี่เบสหล่อน่ารักถ่ายกับพี่เบสที ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน จะมา mood ไหนคุณเขาก็ยังคงหล่ออยู่ดี สุดหล่อของพี่สาว สุดหล่อชอบโชว์เบาะข้างๆ อยากให้ใครมานั่งหรือเปล่านาและอีกมากมายนั่นเองค่ะ ก็ความหล่อมาสะท้านใจสักขนาดนี้นึกว่าเทพบุตรเดินดินซะอีกนะคะเนี่ยหนุ่มนีโม่ขอขอบคุณนีโม่จิรัฏฐ์และเบสรักวนีคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ